สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองทุกคนนะ อยู่ด้วยกัน 100 บาทนะครับผมนะ ซึ่งนะครับแอปพลิเคชันนี้นะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ แล้วก็สะสมแต้ม แล้วก็เอาไว้ไปแลกเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองทุกคนนะ ก็สำหรับนะคนที่สนใจหาเงินนะครับเข้าบัญชีของธนาคาร หรือสนใจหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ แอปนี้นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ในส่วนของการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารนั้น เราจะถอนเงินจากแอปนี้เข้าบัญชีของ True Money Wallet ก่อน และค่อยโอนเงินจากบัญชีของ True Money Wallet โอนเข้าบัญชีของธนาคารของเราโดยตรงนั่นเองทุกคนนะ รองรับทุกบัญชีของธนาคารนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตในส่วนของการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ด้วยแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Sheep Park นั่นเองนะครับ แอป Sheep Park เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมผสมตัวแกะนะครับตรงนี้นะ ซึ่งแกะนะครับที่เรามีอยู่นะครับเมื่อเราผสมกันแล้วก็จะได้รับเป็นเหรียญนั่นเองนะครับผมนะเหรียญที่เราได้รับมาก็จะนำไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะหาเหรียญนั้นมีหลายวิธีการด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการของการผสมแกะเล่นเกม หรือจะเป็นวิธีการของการทำภารกิจนั่นเองทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ อันนี้คือในส่วนของเกมของเขาเนาะเป็นเกมผสมแกะนะครับ มันจะมีแกะต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะผสมกันเนาะซึ่งอันนี้คือภารกิจของการผสมแกะก็คือจะอยู่ที่เมนูคำว่า up ตรงนี้นะครับ ก็เมื่อเรากดเข้าไปก็เขาจะบอกว่าถ้าเราผสมแกะจนถึงเลเวล 5 ได้รับเหรียญแล้วนะครับเลเวล 10 ก็รับไปแล้วเนาะเลเวล 20 นะยังไม่รับนะครับเลเวล 30 40 แล้วก็ 1,100 นะครับ อันนี้คือแกะ เลเวลต่างๆนะครับที่เราสามารถผสมได้นะครับผมนะ ก็เป้าหมายของเราก็คือต้องผสมให้ถึงเลเวลต่างๆที่เขากำหนดนะครับ และเรายังสามารถที่จะรับเหรียญที่มันลอยเลยอยู่ตรงนี้ได้เนาะเหรียญตรงนี้เรารับฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะถูกไปสะสมที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ไปดูช่องทางการถอนเงินกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ การถอนเงินก็สามารถถอนได้ตั้งแต่ 10 บาทนะครับ10 บาทนะครับผมแล้วก็ 10 บาทต้องใช้เพชรที่ 300 เพชร ใช้เหรียญอยู่ที่ 120,000 เหรียญนะครับ 30 บาทนะครับใช้เพชรอยู่ที่ 400 เพชร ใช้เหรียญอยู่ที่ 360,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ 100 บาทนะที่ผมถอนไปล่าสุดก็ ใช้เพชรอยู่ที่600เพชรใช้เหรียญอยู่ที่1,200,000 เหรียญด้วยกันเนาะ200 บาทนะครับใช้เพชรอยู่ที่600เพชรนะครับใช้เหรียญอยู่ที่2,400,000 เหรียญด้วยกันนะครับและประวัติการถอนเงินที่ผมได้ถอนไปก็จะอยู่ที่มุมขวามือนะมุมบนขวามือนะครับและนี่ก็คือประวัตินะครับก็นะครับล่าสุดก็นี่ดูคนนะวันที่27ได้รับเงินเข้ามานะครับผมนั่นก็คือตั้งแต่เวลา 16:42 นาทีนะครับผมตรงนี้เนาะเดือนมกราคม 2023 นะครับ 2023 ปีนี้นะครับผมถอนไปแล้วอยู่ด้วยกัน2ยอดด้วยกันเนาะก็รวมเป็นทั้งหมดอยู่ที่300 บาทแล้วนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปหาเหรียญและก็เราต้องไปหาเพชรนั่นเองนะครับช่องทางที่เราจะไปหาก็คือจากการที่เรานั้นทำภารกิจนะครับนี่คือภารกิจเนาะการที่เราจะเข้าเมนูภารกิจให้เรามากดที่สมุดที่เป็นสีฟ้ากดเข้าไปก็จะมีภารกิจต่างๆนะครับอย่างเช่นภารกิจเช็คอินนะครับจะได้รับรางวัลคือเหรียญ228 เหรียญกับอีกเพชร6เพชรนะครับดูวิดีโอนะครับ5ครั้งนะครับแล้วก็กดดูกดรับเหรียญนะครับ2ครั้งผสมแกะนะครับ30 ครั้งนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็นะครับขูดบัตรนะครับ20 ครั้งนะครับ จับรางวัล10 ครั้งเล่นเกม10 ครั้งสุ่มคูปองอีก10 ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ข้างล่างนี้คือการเล่นเกมอีก6 ครั้งนะครับแล้วก็เช็คอินติดต่อกัน7 วันนะครับแล้วก็โปรโมทแอปหรือการเชิญเพื่อนนะครับซึ่งช่องทางนี้ก็คือเป็นช่องทางที่เราจะสามารถหาเหรียญแล้วก็หาเพชรได้เยอะที่สุดของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะก็อันนี้คือในส่วนของภารกิจทั้งหมดนะครับซึ่งผมมองว่าเนาะถ้าเรานับเล่นเกมอย่างเดียวแล้วไม่ก็เล่นเกมไปด้วยทำภารกิจไปด้วยนั่นเองเนาะก็อาจจะทำให้เรานั้นได้คะแนนเยอะเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราเล่นเกมอย่างเดียวคือเกมผสมแกะคือผสมแกะอันนี้เนาะคือเราก็มารับแกะที่อยู่ตรงนี้เนาะ กดรับแกะปั๊บเลยเนาะแล้วก็รออีก10 วินาทีให้มัน cooldown ก่อนนะแล้วก็ค่อยมากดรับอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งการเล่นเกมอย่างเดียวนั้นมันทำให้เรานั้นได้รับเหรียญน้อยหรือช้านั่นเองนะกว่าที่เราจะถอนเงินได้เนาะ เราต้องทำอะไรบ้างเราต้องไปทำภารกิจด้วยนะครับเล่นเกมไปด้วยทำภารกิจด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ มีโอกาสนะที่จะถอนเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราอยากถอนเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นกว่านี้และสร้างรายได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ก็คือนะครับการที่เรานั้นไปโปรโมทแอปหรือการที่เรานั้นไปทำการเชิญเพื่อนนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเชิญเพื่อนของเราจริงๆนะครับ ให้เรากดว่าเชิญไปนะครับแล้วก็ให้เรากดว่าเชิญทันทีอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ นี่เลยทุกคนนะกดว่าเชิญทันทีนะครับ แล้วก็คัดลอกเนื้อหาสามารถที่จะเปลี่ยนเนื้อหาได้ด้วยนะครับตรงนี้เนาะกดเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแล้วก็คัดลอกเนื้อหาหรือถ้าเราจะ คัดลอกลิงก์อย่างเดียวเพื่อจะส่งให้เพื่อนโดยตรงก็กดตรงนี้ไปนะครับอย่าลืมนะครับทำการคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วยนะครับเมื่อเพื่อนของเรานั้นใส่รหัสเชิญของเราระบบก็จะให้เราทันทีอยู่ที่ 20,000 เหรียญตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เมื่อเพื่อนของเรานะครับเล่นนะสังเคราะห์แกะจนถึงเลเวล 8 ในวันที่เขาสมัครสมาชิกหรือในวันที่เขาโหลดแอปนี้นะเราก็จะได้รับอีกประมาณ 50 เพชรด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็นับเมื่อเรานะครับเมื่อเพื่อนของเราไม่ใช่เราเดี๋ยวเมื่อเพื่อนของเรานั้นสังเคราะห์แกะนะครับจนถึงเลเวล 20 นะครับภายในระยะเวลา 3 วันเราจะได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 60,000 เหรียญนั่นเองเนาะแสดงว่าถ้าเราเชิญเพื่อนไป 2 คนเองนะครับ 2 คนแล้วก็ภายใน 3 วันนี้เพื่อนของเราทำภารกิจทั้งหมดนี้สำเร็จนะเราก็จะได้รับเราก็สามารถถอนเงินได้ทันทีอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่10 บาทนะแต่ว่าลืมไปเนาะเราต้องไปดูด้วยว่าเพื่อนของเรานั้นนะครับ การถอนเงินนั้นนะครับผมสามารถถอนได้10 บาทนั้นต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 1,120,000 เหรียญซึ่งเราสามารถที่จะเชิญเพื่อนได้2 ครั้งก็ บรรลุแล้วล่ะนะครับในการที่เราจะหาเหรียญ 120,000 เหรียญแต่ปัญหาก็คือว่าเรายังขาดเพชรอีกประมาณ200 เพชรนะเพราะว่าเราเชิญเพื่อนไป1 คนนะทำภารกิจสำเร็จทั้งหมดแล้วก็จะได้รับเพียงแค่1 คนอยู่ที่50 เพชรนะ2 คนก็50 เพชรก็เป็นทั้งหมดอยู่ที่100 เพชรใช่ไหมขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกทั้งหมด200 เพชรนะฉะนั้นก็ ถ้าแนะนำจริงๆนะเราก็ไปเชิญนะครับให้ได้6 คนนะครับ6 คนนะ6คูณ5เป็น30นั่นเองเนาะ6คูณ50ก็เป็น300เนาะเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้นั่นเองทุกคนนะอยู่ที่10 บาทนั่นเองทุกคนนะก็ประมาณนี้ในส่วนของการ ถอนเงินที่มันเร็วที่สุดเนาะเพราะว่าวันนี้ผมมาอัปเดตเพราะว่ามีคอมเมนต์ถามมาว่าแอปชิปพาร์คยังสามารถถอนเงินได้อีกหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยนะครับทำคลิปนะครับในการที่ผมจะมาอัปเดตแอปนี้ว่ายังสามารถที่จะถอนเงินได้จริงนะครับตรงนี้เนาะก็นะถ้าเกิดว่าใครน่าสนใจลองโหลดได้เลยนะถ้าหากว่าใครเล่นแอปนี้อยู่นะก็อยากให้รู้ว่าแอปนี้ยังสามารถทำเงินได้อีกเหมือนเดิมนะถอนเงินได้ไวเหมือนเดิมนะครับก็วิดีโอนี้นะผมนะก็ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ